เตือนครั้งเดียวเปลี่ยนทั้งวง คือลูกไก่นะคะ เมื่อคืนสุดยอดมากๆ ก้าวกระโดดมากๆเลย หลังจากที่บอสบิ๊กนะคะ ใส่ยาแรงค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ของโตเกียวมิวสิค FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกๆคนเลยค่ะ หลังจากที่บอสบิ๊กนะคะได้ออกมาพูดมาเปรยมาเตือนนะคะ และก็บรรดา FC ก็ได้คอมเมนต์หรือบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ ก็ได้แชร์เรื่องราวได้นำเสนอเรื่องราวที่บอสบิ๊กนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพหรือการทำงานของลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิคนี่แหละค่ะ ซึ่งนะคะทำไมบอสบิ๊กถึงได้ออกมาพูดเรื่องราวนี้ ก็เพราะว่าบอสบิ๊กนะคะเป็น CEO ที่บอกได้เลยนะคะฟ้านับถือมากๆ นับถือเด็กคนนี้มากๆเลย เวลาที่FC นะคะได้ติได้ติงได้เตือนในเรื่องอะไรก็แล้วแต่บอสบิ๊กไม่เคยปล่อยผ่านเลย แกจะคัดกรองเรื่องราวค่ะว่า สิ่งที่เขาติมานั้น แกสามารถที่จะ นำมาปรับปรุงได้ไหม หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หรือเปล่า อย่างในเรื่องของเด็กๆนะคะ เวลาขึ้นทำการแสดงก็แล้วแต่นะคะ ในคอมเมนต์เราจะเห็นเลยว่า จะมี FC คอยจับตามองอยู่อย่างเวลาในกลุ่มปิดก็ตาม ก็คือ มันจะมีน้องๆนะคะ อาจจะมีเล่นกันอะไรประมาณนี้คือไม่ได้สนใจในการที่เราจะแสดงหน้าเวทีตรงนั้นเรายังอยู่ในหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีพูดคุยกันอาจจะเล่นกันอะไรประมาณนี้หรือในช่วงที่มีการเต้ยลากันอ่ะก็อาจจะยืนเฉยกันหรืออาจจะแคะเล็บบ้างอะไรบ้างเงี้ยซึ่งก็จะมี FC นี่แหละค่ะจับตามองอยู่อย่าคิดว่าเป็นการจับผิดเลยแล้วกันนะคะ คิดว่าทุกคนรักแล้วก็อยากให้งานออกมาดูดีที่สุด ไม่อยากให้ คู่แข่งหรือว่าฝั่งตรงข้ามหรือแอนตี้หรือใครมาติมาว่า มาด่าหรือมาพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเด็กๆในค่าย เพราะทุกคนรักไงคะ FC ทุกคนน่ะรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็รักลูกไก่ทุกๆคนเลย ทุกๆครั้งที่เวลา งานออกมา FC ก็อยากให้มันดีที่สุดไม่อยากให้มันมีข้อบกพร่องอะไรเลย หรือบางที energy ของเด็กๆอาจจะแผ่วไงคะ power อาจจะ drop ลงเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบมันจะต้องแบบ energy มันต้องเยอะกว่านี้เอ๊ะแต่ทำไมมันแผ่วนะอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง พอ FC นะคะ ติไปแบบเนี้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟังค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เสียงเดียวอะสิ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่คอมเมนต์เดียวเสียงเดียวอ่ะบางทีอาจจะปล่อยผ่านนั่นแสดงว่าคนนั้นอาจจะแบบไม่ได้ชอบในแนวนี้พอเขาไม่ได้ชอบเขาก็อาจจะแบบติไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันมีแค่นิดเดียวอ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกก็จะปล่อยผ่าน แต่ถ้ามันมีคอมเมนต์แบบ ซ้ำๆกันคล้ายๆกันเหมือนกันอย่างเงี้ยมันเยอะไง จิ้งจก ร้องทักอะเรายังต้องหยุดเลย แต่เนี่ย FC ที่รักอะทุกคนเขารักและหวังดีเขาสนับสนุนก็ติดตามมา แล้วก็ติก็ติงแบบเนี้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกก็รับมาพิจารณา อันไหนที่แกมองแล้วว่าเอ้ย FC ติมาอย่างนี้แกก็จะมองงานเหมือนกัน ไม่ใช่แบบแกฟังแต่ FC แกก็ ไปถึงก็ดุลูกๆเลยก็ไม่ใช่ หรือ FC ติมาแกเข้าข้างแต่ลูกๆ แกก็ไม่ฟังอะไรไม่ทำไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย อันนั้นก็ไม่ใช่ เพราะงั้นถ้ามันสมเหตุสมผลก็ติมา แล้วมันเกิดขึ้นจริงไหมแกก็จะเฝ้ามอง ซึ่งแกก็บอกแล้วว่าก็เห็นอยู่อย่างเวลาเต้ยลาก็ดีหรือในกลุ่มปิดก็ดี หลังจากที่มีการพูดกันเยอะแกก็ดูนะคะในคอมเมนต์นะลูกๆนะ ลูกไก่ทั้งหลาย คุณพ่อดูอยู่นะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกก็ดูคอมเมนต์ด้วยเวลาที่แกไม่ได้อยู่ในการแสดง แกก็จะดู feedback ของ FC นี่แหละค่ะ นี่คือคนที่จะพัฒนาไปข้างหน้า คนที่จะเจริญไปข้างหน้าค่ะ คือดู feedback ของผู้บริโภคอ่ะ เราเป็นผู้ผลิตอ่ะ เราก็ต้องดู feedback ของผู้บริโภคอะเหมือนร้านอาหารน่ะ เราขายอาหารแต่เราไม่ได้ดู feedback ของลูกค้าเลยว่าเขา complain มาอย่างไรเค็มไปหวานไป จืดไป น้อยไปแพงไปอะไรถ้าเราไม่ดูเลย เราก็จะไม่สามารถที่จะ มาปรับปรุงแก้ไขได้ทันท่วงทีแล้วเราก็ ไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้เลย ถ้าเราไม่ดู feedback ของลูกค้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ดู feedback ของ FC ค่ะว่า FC คิดเห็นยังไงเขาไม่ได้รับแต่คำชมอย่างเดียวนะโอ้ยดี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 อย่างเงี้ย คนที่พอใจกับคำชมอ่ะมันจะไม่พัฒนาค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราดีแล้วทำดีแล้วเก่งแล้วอ่ะแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะแกชอบดูคอมเมนต์ที่ตินะคะที่ complain มาน่ะแกชอบดูนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่ชอบดูแกจะไม่สามารถนำพาโตเกียวนำพาองค์กรของแกได้ไกลขนาดนี้หรอกค่ะ เพราะว่าแกชอบดูคอมเมนต์ชอบดูการแสดงความคิดเห็นของ FC เป็นไปในทิศทางไหน อันไหนดีแล้วก็คงไว้ซึ่งความดี อันไหนที่มันไม่ดีแกก็จะดูค่ะว่าเขามีนำเสนอแนะอะไรมาบ้าง แกถึงได้ออกมาไลฟ์แล้วก็ออกมาพูดแบบเป็นการเตือนเตือนแบบด้วยความรักค่ะ การที่แกออกมาพูดในไลฟ์มันเป็นการ เตือนลอยๆ นั่นเป็นการเตือนลอยๆก่อนนะคะ ให้ทุกๆคนลูกๆเนี่ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเรา แตกต่างจากคนนั้นคนโน้นคนนี้มันเป็นการเตือนภาพรวมใครคิดได้ก็ดีใครคิดไม่ได้นะคะก็อาจจะเป็นการเตือนตัวต่อตัวหรือว่าเตือนให้เพื่อนๆได้ยินกันมันก็จะเกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เกิดความอับอายกันได้ถูกไหมแต่ทีเนี้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกมาเตือนภาพรวม มัน เหมือนยิงปืนนัดเดียวค่ะแต่ว่าได้นกหลายตัวเลยการที่ออกมาเตือนภาพรวมทำให้ทุกคนรู้สึกแบบ เหมือน ทุกคนโดนเท่าๆกันคือ มันไม่รู้ว่าคือใครที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นหมายถึงนั่นหมายความว่าทุกคนควรที่จะ active ตัวเองควรที่จะมี contact กับ FC ควรที่จะปรับปรุงตัวเองใครที่ดีอยู่แล้วเขาก็ปรับปรุงต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงอ่ะเขาย่อมรู้ตัวเพราะงั้นการที่ออกมาพูดภาพรวมเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าอับอายใคร อีกอย่างหนึ่งที่เป็นผลดีของการที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกมาไลฟ์ในการพูดเรื่องราวเนี้ย ทำให้ FC รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจ กับผู้ชายคนนี้เลยค่ะเพราะว่าเขา รับฟังความคิดเห็นของ FC รับฟังคำติคำนำเสนอคำเสนอแนะการเสนอแนะของ FC นี่คือคนที่จะ เป็นคนที่เติบโตไปข้างหน้าเพราะว่าเขาสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวจิตหัวใจของ FC ได้ไงค่ะ FC ก็จะรู้สึกแบบเอ้ยแบบ เป็นหนึ่งในทีมหนึ่งในครอบครัวของโตเกียวถูกไหมคะเพราะว่าคนเราถ้าจะเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกันเป็นทีมเดียวกันอ่ะมันต้องติติงกันได้มันก็ต้องเตือนกันได้ไม่ใช่รับแต่คำชมซึ่งผู้ใหญ่บ้านเขาก็เป็นแบบนั้นเขาเลยครองใจ FC ได้มากขนาดนี้และ FC ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่เขาเข้ามา สนับสนุนแล้วก็ติดตามไม่ผิดคน นี่แหละค่ะคือสิ่งที่บอกเลยว่าการที่เขาออกมาพูดเนี่ยเป็นการใส่ยาแรงมากค่ะเป็นการเตือนนะคะซึ่งเป็นการเตือนแบบเนี้ยเปลี่ยนทั้งวงเลยพวกคุณเห็นไหมคะว่าเด็กๆออกมาแสดงกันโอ้โหแบบ ฟ้าเข้าไปคืออยู่ในไลฟ์สดเห็นคอมเมนต์แต่ละคนแบบไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าแบบวันนี้สุดยอดมากๆลูกไก่แต่ละคนแบบสุดยอดมากๆเลยและนะคะก็ คำชมของ FC ก็ชมไปถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะว่านี่แหละค่ะ นี่คือบอสบิ๊กเขารับฟังความคิดเห็นของ FC เสมอ และก็รับฟังแล้วก็ไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเลย น้องๆนะคะ ในค่ายโตเกียวมิวสิคก็ยึดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้เป็นแบบอย่างเลยค่ะ มีผู้นำที่ดีแบบนี้พวกคุณนะคะ จะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแบบราบรื่นอย่างแน่นอน เฮงๆรวยๆปังๆตามพ่อไก่กันไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า